โอ้ลากพุ่นครับสองคันแล้วครับมื้อนี้ครับมีดัดครับนะครับ หัวหน้าเซียนแหครับมื้อนี้พก เต็มมาตราซึกครับพี่น้องครับโจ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 โอ้ยทำแต้มกันเลยโอ้ แจ้งเลยครับพานแฮกครับพานแฮก แซงพานแวกแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้นะครับวันนี้กลับมาพบมาพอกับตู้ลมพาเลาะอีกคือเก่าคือครับวันนี้วันหยุดแห่งชาติครับพี่น้องครับวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ มื้อวานนะครับโอ้ติดภารกิจนะฮะทางงานทางการงานประจำของเฮานะครับบ่ได้มา พบปะพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับมื้อสันวันดีมื้อวันอาทิตย์กับกาสิออกขึ้นไปสวนหมักสละอินโดเฮานะครับมื้อนี้กาสิไปเก็บคลิปเด็ดๆครับพี่น้องเกี่ยวกับการ เอาปลาหมายธรรมชาติครับพี่น้องครับเพิ่นสิหว่านแหปู้มื้อนี้ นะครับ มื้อวานนะครับมื้อวานนี่บ่ได้ไปโอ้โหปลาในมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับไปกินปลาห้วยน้ำกันนะครับเด้อ นะครับ อุ้ยนะครับเดี๋ยวเราก็สิเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับคุณมื้อนี้นะครับลูกนี้นะครับก็ย่างเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับพายุกาซิมาครับโอ้ครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสภาพแวดล้อมในครัวเรือนของเรานะครับอยู่รอดปลอดภัยสุขชนครับครับมื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินครับ วิถีอีสาน นะครับขอเข้ากะโหครับหว่านแหครับมื้อนี้ครับ กินแบบบ้านๆครับพี่น้องครับมื้อวานนี่โอ้ได้ปลาได้ สองสามตัวครับอู้นี่ก็เป็นสระป่าพี่น้องครับ เฮาก็สิตามไปดูครับ อยู่บ้องใดก็ตามไปเบิ่ง เก็บคลิปเด็ดๆงามๆมาปฏิปน้องเฮาเบิ่ง นะครับ อากาศกับกำลังดีครับ ตอนเช้านะครับตอนเช้าตู้ลมก็ยังบ่ทันได้มาหา ทีมงาน นะครับข้าเห็ด ปูบอลอยู่บอลเศร้าครับพี่น้องครับ อุ้ยนะครับยางก็กำลังพัดใบครับพี่น้อง มาตรงไหนตรงหน้า ก่อฟืนก่อไฟกะ ขากลับกะระมัดระวังเด้อครับพี่น้องครับ ส่วนยางพี่ยางนอกเป็นอย่างมากกะ บ่คุ้มครับ เป็นคดีความกันมากครับบ่คุ้ม นะครับเสียพี่เสียน้อง เสียอายเสียทราย เสียทั้งเงินเสียทั้งทรัพย์นะครับพี่น้องครับจะกินข้าวทางไหนดิ นี่แบง กินข้าวทางไหนเมื่อกี้ข้าวเที่ยงวะ หาจากสิมาหาอีก ไปเปิดน้ำก่อน ได้เห็นตัวใหญ่ๆนะ โอ้ไฟนี่ครับไฟอารักขาครับสัตว์สมบัติครับ อาจอนี่คือเซียนสวิงครับไปนี่
นี่พี่เพิ่งของตะแบง
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วบ่ เฮ้ยไปยัง
เออ
โอ้แล้วครับไอ้เวิร์กครับไอ้เวิร์กโอ้มือนี้ลงทุนลุยคิดตบเลยมามือนี้มาโอ้ย โอ้โต มาดูกันไหม ดี อ่ะไอ้น้องเอ้ยดีไปเซียนแวงนะครับปลาดุกนะครับเซียนปลาดุกนะครับเซียนห้วยเซียนหนองพรานปลาห้วยนะครับ หมายธรรมชาติครับพี่น้องครับเป็นพันธุ์ปลาเป็นการหาอยู่หากินแล้วครับ เหลือกินก็ได้ขายมื้อนี้ได้ขายอย่างเดียวครับปลาได้ก็มีแล้ว เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเจ้าของ โอ้ ขนาดเอาออกนอกมันจะโดดลงน้ำ ครับ
ได้ยูโรเหรอ
โอ้โลปลายเพื่อนเลยปลาบ่ได้ดิ ตุลมพาเลาะนะครับลงทุนลุยเลยครับมื้อนี้ครับ จับภาพสวยๆ นะครับ จับภาพงามนะครับบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ นี่แหละก็เป็นวิถีอีสานครับพี่น้องครับ ยามกลางเว้นก็ใส่เบ็ดใส่มอง ยามกลางคืนก็ก้านเต่าหลังออง <laughs> แต่แตกว่ามีวอดก้านแตกการนำงัวนำคุ้ยแล้วแตก
พ่อเด้อ
ชื่ออะไร
พ่อเนี่ย
โอ้เสี้ยนสวิงนะครับเสี้ยนสวิงนะเมื่อย้ายงัว
เอาเมื่อ
เมื่อเอางัวกินน้ำเอาเมื่อไหวเธอดึงแล้ว โอ้ยยังไม่กินข้าวบ่เลยนี่ โอ้ ครับเสี้ยนแหน่เสี้ยนเสี้ยน ดูนะครับว่าถ้าได้กินข้าวเลยครับ ตุลมพาเลาะนี่บ่ายแล้วนะครับ โอ้มันอย่างนี้วะ นอนก็ได้ตื่นนึ่งละ ขึ้นน้ำยกสอง ขึ้นน้ำยกสองนะเห็นไหมแฮกอันนี้บอก ฮะ สุดเลยบ่ เอาละครับแล้วครับ เอาดื้อ มาโซ่ใกล้ๆครับดิ สุดยอดครับสุดยอดแล้วครับโอ้ยนะครับ ได้ออกสื่อแล้วครับไปออกสื่อแล้วมาขายหน้าขายตาไปดิ เวลากอดกองจองยืนหนาวกันหนาวเหมือน นี่กับเมียเพิ่นครับหาทั้งผัวทั้งเมียครับเมียใส่สวิงนะครับผัวหว่านแห นะครับ ครับ เรียกงัวเรียกควายไปพร้อมครับพี่น้องครับนะ วิถีอีสานครับพี่น้องครับการหาธุรกิจโอ้อยู่กรุงเทพไม่ได้กินได้แบบนี้ ครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเป็นกาบเป็นไม้ ห้วยกัดครับห้วยกัด แต่ก่อนบ่องโค้งบ่อนนี่นะครับบ่องโค้งบ่อนนี้จะมีกกแสงครับต้นแสงครับต้นไม้ นะครับกกแสงไงแต่ว่าเพิ่นลอกนอนแล้วก็เผาไฟทิ่มมาแล้วครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าไม้นี่ก็ยังห้องนะครับ
โอเคมากับมันหว่านแหมันของมันจะมาหาเข้ามา
กกแสงนะครับ <laughs> นะครับก็เป็นพิกัด บอกพี่บอกน้องก็ว่าอยู่บ่อนใดอยู่
เมื่อยหาปลาไม่แบบ
ห้วยกัด ไอ้ หนองแสง นะครับ กับพี่น้องแถวนี้ก็ฮู้ครับ กับสิพากันไปผู้ใดว่างกับมาผู้ใดบ่ว่างกับ ไม่ครับพี่น้องครับ เป็นหนองธรรมชาติครับบ่มีไผเป็นเจ้าของครับ ผู้ใดดุผู้ใดมันหาอยู่หากินกะกินไปหมดแล้วก็แล้วครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ เนี่ย มันครับจับภาพไปมันชัดๆเลย โอ้ฮอดพี่ตรงไหนเนี่ย
ครับ มันใบไม้หลายมันหลดน่านพ่อ ก็ลอยหลดไปน้ำหลัง
คันได้พ่อแล้วมันไปใส่บันดิกเย่ไกลละ
ฮะอยู่แถวนี้แหละมันมีไปอยู่ไสนะพี่ ใบมันหลาย
ขันเท่ามันกันแล้วตอนนั้นแล้วเนี่ย
โอ้บ่ได้เลย
กวง
หาขนมมันใส่เวลาจะหน่อยได้คันเห็นปลาดุกนี่โยม มันสิอากเลย
เนี่ยมันดักจิตต้ม
ครับมันได้สิตม ก็ใบไม้มันเครือไปเลยเด้
ว่าได้จากตัวไปไงครับ
ฮะ
ได้จากตัวไปไงวัน
ได้ปลาตัวเดียว ปลาตัวเดียวสองตัวปลาตัวเดียว
โอ้โหไปดีเนาะ
พ่อดีเนาะ
มันหลบมันใบมันนั่นล่ะ
พอคู่หนึ่งบ้านนี่
โอ้โหเลย บ่สิตูดตีแหเขาหากันมันสิบ่ได้อีหลีบ่
ปู้หุ่นอ่ะหุ่นไปบ้อนทางหุ่นอ่ะ
มึงดิ ตูดตีแหเขาหากัน
แต่เหียได้ลงน้ำแล้วบ่ได้หน่อยก็ต้องได้ลายแล้วว่ะบ่ได้ลายต้องได้หน่อยแล้ว
เอ้ยซ้ำ
ตีแหเขาหากันบ่นะ
ได้ลงมาเลย
ตัว
เนี่ยเกียร์ดิบนก็ได้
ซ้ำกินมันนั่น บ่ขัดแรงขัดง่ายดอกลงห้วย
แต่ตู้กี่เฮเขาหากันก็เฮ็ดนี่
ฮะ
ตู้กี่เฮเขาหากัน
เหียจะมีอยู่นี่
บ่มีวะ
พี่นี่
แหวขึ้นเศร้าเมื่อยแล้ว
จะเมื่อยหรอ
บัดนี้
โอ้ยนวดตรงนี้อีกคนนะ
ครับ
ปืนเดียว
ดูว่านดูได้วะ แอกนะครับ ปลาดุกเข้ากันย่อมครับย่อม ย่อมย่อมดาวนี่บาทนี้ย่อมครับ <laughs> ย่อม
หัวมันอยู่เทิงสิ
ป่ามันกะสัญชาตญาณการเอาตัวรอดครับ มุดยางเดียวป่าก็ได้ <laughs> มือยักษ์เด้มันก็สิว่าเลย <laughs> นะครับ กับปล่อยไปครับพี่น้องครับตัวใด อยู่เฮาก็เอาครับตัวใดบ่อยู่เฮาก็ปล่อยไปโอ้ยโอ้ยอย่าไปตุ๋ยนะเพิ่นดูตาเลื่อนๆแล้วแม่รอด
มีแล้วมีแล้ว
โจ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 โอ้ยทำแต้มกันเลยโอ้แซงเลยครับพานแฮกครับพานแฮก แซงพานแวกแล้วครับ โอ้ย
แล้วคนทาน
ตีพานแวกเนี่ยครับมีแต่กินเหยื่อครับ
เหงื่อเลย
เดี๋ยวดูว่านก็ดูได้ตัวเลยเนาะ โอ้ยตะเวนกาไปโลกไปโลกแล้วครับพี่น้องครับ ได้คลิปดีๆเลยครับพี่น้องครับ จากลาพี่จากลานองกันไปสำนี้ครับพี่น้องครับ กลับมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับตุลมปะเลาะในการเอ็กคลิปแบบบ้านๆปันพี่ปันน้องเบิร์ครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ